ถ้าดิอาโบจุดเริ่มต้นแห่งสีดำ ปีศาจที่เจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงสุดๆ อย่างดิอาโบเนี่ยต้องมาเจอกับเซกิออน ผู้ที่ได้รับเซลล์จากริมูรุ เป็นลูกศิษย์ของเวลโดล่า ถ้าต้องมาสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเนี่ย ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆแฟนไม่แฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้ก็ผมเตยคนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย โดยในวันนี้นะครับเราได้นำเอาคอนเทนต์เนี้ยมาพูดถึงกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายคนนะครับถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็จึงทำการเปิดโหวตนะครับในช่องชุมชนของ YouTube แล้วก็เปิดโหวตในเพจด้วย ใครที่ไม่เคยได้โหวตในเพจก็สามารถเข้าไปติดตามที่เพจ GartoonNew ได้นะครับ ก็ทีเนี้ยครับมันก็เป็นที่มาและประเด็นของคลิปคลิปนี้ครับผมเพราะว่าคลิปคลิปเนี้ยมันต้องบอกว่ายังไงดีล่ะ ผมอะยังอ่านไปไม่ถึงตรงที่เซกิออนปะทะกับดิอาโบแต่ทีเนี้ยครับก็มีหลายคนที่อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดสู้กันจริงๆแล้วใครจะชนะ บางคนคนที่อ่านมาแล้วเนี่ยก็บอกว่าดิอาโบเนี่ยมันเก่ง แต่บางคนก็บอกว่าเซกิออนมันเก่งกว่าอ่าพอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับมันก็เกิดประเด็นถกเถียงกันมากมายเลยครับทีเนี้ยคนที่ยังไม่ได้อ่านอย่างเราๆทุกๆคนเนี่ยก็มีความสงสัยว่าอ้าวอย่างนี้ใครมันเก่งกว่ากันวะและหลายคนก็มาบอกว่าไงเซกิออนมันก็ต้องเก่งกว่าอ่าแล้วในคลิปคลิปนี้ครับผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ละกันมาเปิดโหวตดีกว่าแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันเลยดีกว่าโดยที่ผมเนี่ยจะคัดความคิดเห็นที่มันดูสมเหตุสมผลที่สุดแล้วก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนี่แหละ ซึ่งมันก็จะมีหลายคนแหละที่เม้นได้ดุดันมากแล้วก็มีเหตุผลมากเช่นกันดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าและไม่เสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ งั้นเราก็ขอเริ่มด้วยคอมเมนต์ที่ออกฮาๆสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนั่นคือคอมเมนต์นี้ครับของมิสเตอร์อพอลโลครับถ้าดิอาโบรู้ว่าเซออนมีเซลล์ของริมูรุดิอาโบก็ยอมแล้ว ดิอาโบอ่ะเทิดทูนริมูรุเนี่ยแบบไม่มีสาเหตุอีอีอีแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับที่ประมาณว่าเออจริงครับอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ออกแนวฮาเนาะอันนี้ก็เออมันก็มันก็มีความเป็นไปได้นะถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริงอะด้วยความที่ดิอาโบมันค่อนข้างที่จะแบบว่าตีดเหรอหรือยังไง <laughs> ต่อมานะครับเป็นความคิดของคนที่เคยอ่านนิยายมาแล้วด้วยดังนั้นเรามาฟังของเขากันหน่อยดีกว่าครับสำหรับแจ็ค วาย แซด ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตามนิยายเล่มสิบหกเนี่ยในส่วนอดีตของกีเล่าว่าเมื่อปีศาจถูกอัญเชิญมาในโลกมนุษย์ พลังที่สามารถใช้ได้ในโลกมนุษย์ไม่ถึงหนึ่งในสิบของพลังปกติในโลกปีศาจด้วยซ้ำเพราะมันเป็นกฎของโลก เมื่อลืมตาตื่น พลังอาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนกีคิมสันทุกวันนี้มีพลังเทียบเท่ากับตอนที่อยู่โลกปีศาจแล้ว แบบ max แล้วในนิยายเล่มเก้าคงจะหมายถึงพลังของดิอาโบแบบดั้งเดิม ที่อยู่ในโลกปีศาจ ถ้าให้วิเคราะห์จากเล่มสิบหกแปลว่าดิอาโบถูกอัญเชิญหรือถูกตั้งชื่อ ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับตอนสมัยที่อยู่โลกปีศาจครับ ซึ่งณปัจจุบันลืมตาตื่นแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าพลังเทียบเท่ากับตอนอยู่โลกปีศาจหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะงั้นพวกปีศาจถึงกล้าเคลมตัวเองว่าแข็งแกร่งที่สุดไงครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าในที่สุดผมก็เจอคนที่คิดเหมือนกันสักที บางคนก็บอกว่าใช่ครับ แสดงว่าในปัจจุบันเนี่ยมันยังแข็งแกร่งได้ไม่สุดใช่ไหม มันก็น่าคิดนะ ไม่แน่นะดิอาโบอาจจะแข็งแกร่งกว่าเซกิออนก็ได้ ถึงแม้ว่าจะแพ้ทางก็ตาม ต่อมาครับของคุณเดมอนโหลดนะครับ ถ้าผมอ่านผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มันคนละสายกันนะ เซกิออนก็เหมือนไนท์ดิอาโบก็เหมือนกุนซือ มาวัดกันได้เหรอ ถ้าพูดถึงพลังที่เราได้อ่านมาทั้งหมดดิอาโบพลังเหนือกว่าเซกิออนอยู่นะ แม้ว่าเซกิออนจะได้พลังมาจากริมูรุก็จริง ขนาดจอมมารกียังยอมรับเลย พลังในตอนอยู่โลกปีศาจก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากีเลยแม้แต่น้อย ที่พูดนี่คือความจริงทั้งหมดนะที่อ่านมา ไม่เกี่ยวกับการมโนขึ้น แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าของคุณกิติศักดิ์นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะครับ ในกิลของริมูรุดิอาโบเป็นรองแค่ริมูรุกับเวลโดราครับ นั่นคือเก่งกว่าเซกิออนแน่นอน แล้วจากนั้นนะครับคุณเดมอนลอร์ดก็มาเสริมนะครับ ประมาณว่า ใช่ เพราะดิอาโบเคยบอกว่าฉันไม่เคยแพ้ใคร นั่นก็หมายความว่าดิอาโบไม่เคยแพ้แม้กระทั่งจอมมารกีด้วย แล้วอีกอย่างดิอาโบมีพลังแค่หนึ่งในสิบของพลังที่แท้จริง เพราะมาจากอีกโลกหนึ่ง แต่เรามองว่า ถ้าหากดิอาโบขึ้นเป็นจอมมารพลังอาจจะกลับคืนมาเกือบหมดแล้วเซกิออนเอาชนะจอมมารกีได้เหรออย่าว่าแต่จอมมารกีเลย เอาชนะจอมมารริมุรุไม่ได้เลย แล้วจะมาบอกว่าเซกิออนเก่งกว่าดิอาโบ มันคงเป็นเรื่องเพ้อฝัน ไม่งั้นตอนที่สู้กับจักรวรรดิตะวันออก ตอนที่จอมมารกีมาหาริมุรุคงไม่ถามริมุรุหรอกว่า ไปเชิญจุดเริ่มต้นทั้งสี่สีมาทำไม เราพูดตามความจริง ไม่ได้คิดหรือมโนเติมแต่งขึ้นมาเอง อันนี้ก็เหมือนเป็นคนที่อ่านนิยายมานะครับ ความคิดเห็นค่อนข้างจะคล้ายกับเมนแรกที่ผมได้อ่านไปเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับสำหรับเมนนี้ คนต่อมานะครับเป็นของคุณเพสโตนครับ เขาให้ผมมาแปดข้อด้วยกันนะครับ เพื่อนๆลองมาฟังกันดู ข้อที่หนึ่ง เผ่าแมลงของเซกิออนเป็นศัตรูโดยธรรมชาติกับเผ่าปีศาจของดิอาโบ และเป็นเผ่าแมลงที่ชนะเผ่าปีศาจโดยธรรมชาติ ข้อสอง เซกิออนเป็นบริวารเพียงคนเดียวที่รับเซลล์จากริมุรุโดยตรง คนอื่นๆ แค่ถูกตั้งชื่อเฉยๆ ข้อที่สาม เซกิออนมีทางเดินวิญญาณร่วมกับเวลโดล่าและริมุรุ ทำให้เซกิออนใช้ความสามารถได้แทบทุกอย่างของริมุรุ ข้อสี่ เซกิออนได้รับการฝึกฝนจากเวลโดราโดยตรง ข้อที่ห้า เดียโบมีร่างอีกร่างที่ใช้พลังได้เต็มรูปแบบ ข้อที่หก เดียโบเคยสู้กับเซกิออน และเดียโบรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะแพ้ เลยขอพักการต่อสู้ ข้อเจ็ด เดียโบควบคุมกองทัพแบ็กนัมเบอร์ซึ่งเป็นกองกำลังภายใต้ของริมูรุ แต่การมีตัวตนของเซกิออนนั้นเป็นความลับมากกว่าเดียโบ แปด ทั้งตัวของเซกิออนเป็นเกราะระดับพระเจ้า ระดับต่ำกว่าพระเจ้าไม่สามารถเจาะเข้าได้ยกเว้น skill ผู้ผาสะบั้นของชิออน คำตอบคือผมให้เซกิออนเหนือกว่าเดียโบครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างน่าฟังอยู่นะ เอาละครับ ความคิดของคนต่อมานะครับนั่นก็คือทากุมะในปัจจุบันเซกิออนชนะครับ แบบชนะขาดลอยเลยในเรื่องพลัง จากเรื่องที่จะเล่าคือ หนึ่ง ย้อนอดีต ถ้าเอาความจริงคือนัวหรือดิอาโบนั้นไม่แสดงพลังอะไรออกมาเลย เพียงแค่ต้องการเรื่องสนุกมาเติมเต็มตัณหาของตนเองแค่นั้นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ไม่แสดงพลังอะไรให้เห็น ข้อสังเกตง่ายๆคือตอนสู้กับชิซุเอะ ตอนนั้นก็เอามือให้ แต่ก็สามารถที่จะทำลายอาณาจักรหนึ่งได้สบาย แต่ก็ไม่ทำ สอง เซกิออนก็แทบที่จะไม่แสดงพลังจริงๆจังๆ ให้เห็นเลยเหมือนกัน แต่คิดตามภาพที่เห็นสิ เหมือนกระดิกนิ้วก็ล้มเป็นแถวละ แน่นอนว่าเซกิออนแทบจะใช้ความสามารถได้เหมือนริมูรุเลย เอาความจริงริมูรุก็เก่งเก่งแบบสุดๆเลย เอาแต่คิดว่าตัวเองกากไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงได้ขาดความมั่นใจถึงขนาดนั้น สาม แต่ถ้าเกิดโนลืมตาตื่นขึ้นเป็นจอมมารน่าจะพอสู้ได้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายๆจุดนะครับที่ผมเห็นด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ คนต่อมาครับของคุณอาเกสะนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะพูดว่าดิอาโบหรือนัวจะเทพขนาดไหน แต่ผมขออ้างอิงตามความจริงจากข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันก่อนแบบไม่อวยใครเลย ว่าน่าจะเป็นเซกิออน เนื่องจากมีของหลายอย่าง เซลริมูรุเอย เวลโดราเอย เป็นเผ่าที่ชนะทางเอย และถึงกีจะยอมรับนัว แต่นิยายไม่ได้พูดถึงว่ากีคิดยังไงกับเซกิออนนี่ครับ เลยให้เซกิออนไปก่อน ดอกจัน ถ้าดิอาโบลืมตาตื่นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องไปเลยครับ แล้วในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมเอาพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็คอมเมนต์นี้นะครับของคุณโพชนกนะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงผมขอโทษด้วยนะครับ ที่บอกว่าดิอาโบแพ้ทางเผ่าแมลงอ่ะใช่ เพราะการโจมตีเวทจะถูกสะท้อนกลับ เพราะเกราะของเผ่าแมลง แต่การโจมตีทางกายภาพก็ยังเข้าอยู่ ถ้าแข็งแกร่งจริงๆ แต่ที่ผมอ่านนิยายมาริมุรุยังบอกว่าดิอาโบ ถ้าเอาจริงก็หาวิธีเอาชนะเผ่าแมลงได้แน่ๆแต่เพราะมีสิ่งกดดันตอนต่อสู้กับเผ่าแมลงนั่นคือเรนจุดเริ่มต้นแห่งสีฟ้าและกีคิมสันที่กำลังมาถึงไม่ได้เอาจริงกับลูกน้องของแกนเบลที่เป็นเผ่าแมลงอันนี้คงหมายถึงคุโรเอะที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นผู้กล้าตอนที่ปะทะกับแกนเบลนะผมไม่เห็นแท็กตรงไหนเลยที่บอกว่าเดียโบสู้เผ่าแมลงไม่ได้เลยปอลอ ฟัง spoil มันก็แค่เนื้อหาหยาบๆครับในนิยายยังมีเนื้อหาปลีกย่อยเยอะมากซึ่งผมก็ฟัง spoil มาก่อนเหมือนกันจึงตัดสินใจซื้อมาอ่านตั้งแต่เล่มเจ็ดถึงเล่มสิบสองปัจจุบันรอเล่มสิบสามออกอยู่แนะนำให้ลองซื้อมาอ่านดูครับรายละเอียดเล็กๆมันเยอะมากส่วนที่ถามว่าใครชนะระหว่างเซกิออนกับนัวดิอาโบผมยังอยากให้มีการต่อสู้แบบจริงจังของเซกิออนกับใครสักคนที่แข็งๆในจักรวรรดิตะวันออกถึงพอจะเดาได้ครับเพราะชอบในความเทพของสองเผ่าในเรื่องนี้มากขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะก็น่าฟังอยู่นะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นคำถามที่ผมจะถามเพื่อนๆบ้างครับว่าเอาล่ะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับสำหรับความคิดเห็นต่างๆเนาะว่าเออมันพอจะเป็นยังไงได้บ้างแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ว่าใครจะเทพกว่ากันนะครับยังไงทั้งสองตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสามผู้พิทักษ์ของริมูรุที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้วดังนั้นนะครับก็ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมากหรอกครับก็คือมันเทพจริงๆอ่ะอ่าเอาละครับเพื่อนๆก็เม้นบอกไว้ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายครับนี่ก็คือผลโหวตตัวละครนะคะว่าถ้าเกิดวัดกันจริงๆเพื่อนๆอยากให้ใครชนะ ก็เป็นไปตามที่เราเห็นนะครับหลายๆคนในช่องเราเนี่ยอาจจะเชียร์ไปที่เซกิออนเนาะแต่ว่าในเนื้อหาจริงๆใครเก่งกว่ากันนั้นก็อีกเรื่องนึงครับแต่ก็วงเล็บอีกทีนะคะว่าไม่ว่าใครเก่งกว่ากันเราก็รักทั้งสองเผ่านี้นะครับความเท่นี่คือสุดๆเลยจริงๆเอาละครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ